ไหน
เนี่ย
อะไรติด
มีคนด้วย
หืม
มันมีคนในหูด้วย
มีคนในหูด้วย คนอะไรอ่ะ
คนเมียเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
คนใครอ่ะ
<laughs> คนอะไร
คนหนูเปล่า
คนน้องกัดหรือเปล่า กึกกึกกึก
ใช่หูหนูอ่ะ ไม่ใช่เจนหนูสีเหลือง
ใครใส่
เว้น
เวียนใส่เกงหนู
ใช่ ไม่ใช่เจนหนูสีเหลืองอ่ะ
นะใส่เกงหนูสีเหลือง แล้วหนูใส่เกงใคร
ใช่เจนหนูเนี้ย
นี่นะ
หมูเด้งใส่
หมูเด้ง
หมูเด้งที่เบวาดอ่ะ
หมูเด้งที่เบว่านะ แล้วการบ้านน้องรูปอะไร
รูดบินยาอากาศ
รูปอะไรนะ
รูดบินยาอากาศ
รูปบินยานอวกาศ
ที่แบบ ว่า บินอากาศ แปลว่าเราเป็นอากาศให้หนู